วันนี้เรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดคณิตป .6 เล่ม 1 แบบฝึกหัด 3.3 แบบฝึกหัด 3.3 แสดงวิธีหาผลหาร นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นหารทศนิยมหารกันทั้งเศษและส่วนเป็นทศนิยมนะครับ นะ ก็ ตัวตั้งก็เป็นทศนิยม ตัวหารก็เป็นทศนิยมนะ อันนี้ก็ต้องมีการแปลงนะครับ ขออนุญาตเนี่ยจาก 12.5 หารด้วย 0.5 เนี่ยมันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเนี่ย นะครูขอแปลงไปเป็น 125 ส่วน 10 หารด้วย เศษ5ส่วน 10 ไปเลย นะครับ มันจะได้ง่ายขึ้น แล้วก็ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะแล้วก็ตัดนะครับ นะ10ตัด 10 5เอาไปตัด 125 นะครับ5 1เป็น 5 5 2เป็น 10 5 5 25 ดังนั้นผลหารข้อนี้ก็คือได้ 25 นั่นเอง นะครับ คำตอบก็คือ 25 ส่วนข้อที่ 2 0.91 หารด้วย 0.7 ก็ทำเหมือนกัน อันนี้ 2 ตำแหน่งก็ทำเป็น 91 ส่วน 100 หารด้วย 0.7 ก็ 1 ตำแหน่งเป็น 7 ส่วน 10 ก็เปลี่ยน 91 ส่วน 100 คูณกับเศษ 10 ส่วน 7 นะ10 ตัด 100 ก็ได้ 10 7 1 เป็น 7 ขอตัดรวดเลยนะ 7 1 เป็น 7 เศษ 2 7 3 21 โอเค ก็จะได้ 13 นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 13 เลขก็ลงตัวดี ต่อไปข้อ 3 วิธีทำ 6.408 3 ตำแหน่งนะ หารด้วย 0.9 ก็ 6,408 เลย หารด้วย 1,000 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ หารด้วย 9 ส่วน 10 นะก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะพอพื้นที่เดี๋ยวขอเขียน ด้านล่างแล้วกันนะ เป็น 6,408 หารด้วย 1,000 ส่วนด้วย 1,000 คูณด้วยเศษ 10 ส่วน 9 10 หารพันได้100 นะ9เอาไปตัดกับ 6,408 ลงตัวไหม ก็น่าจะลงอยู่นะ9 1เป็น9 9 7 63เศษ1ประกบกับ0ก็เป็น10 9 1เป็น9เศษ1ประกบกับ8ก็9 2 18โอเคก็จะได้เป็น712ส่วน100นะทำเป็นทศนิยมกลับคืนก็เป็น 7.12 นะครับ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น 7.12 ส่วนข้อ 4 วิธีทำ 3.12 หารด้วย 0.2 ก็เป็น 312 หารด้วย 100 นะส่วนด้วย 100 หารด้วย2ส่วน 10 นะครับ ก็จะกลายเป็น 312 ส่วน 100 คูณด้วยเศษ 10 ส่วน 2 สลับที่กัน 10 ไปตัด 100 ก็ได้ 10 2 1 เป็น 2 ไปตัดกับ 312 ก็ 1 ตัวนี้ก็ 5 นะ 2 5 เป็น 10 2 6 12 นะครับ ได้ 156 ส่วน 10 ทำเป็นทศนิยมก็ได้ 1 ตำแหน่งนะ 15.6 คำตอบข้อนี้ก็คือ 15.6 นั่นเอง นะครับ ก็ดูดีๆนะครับ เวลาตัดเนี่ย ถ้าตัดในใจไม่ได้ก็เอาไปหารยาว ส่วนข้อ 5 เศษ3หารด้วย 0.8 3 ไม่มีอะไร เขียนเป็น3ส่วน1ไว้ก็ได้ นะหารด้วย8ส่วน10นะเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ อันนี้พื้นที่พอเขียนได้อยู่ กับเศษเป็นส่วน มันก็เป็น30ส่วน8ถ้าคูณกันแล้ว30ส่วน8นี่ก็ให้นึกถึง125นะครับ นะ125นี่เราคูณได้อยู่ เนาะ125เหรอโอ้แต่มันไกลไป อย่าเพิ่งใช้125ก็ได้ถ้า2ตัดได้ก็ตัดก่อนนะครับ เอา2 4เป็น8 2 1เป็น2 2 5เป็น10โอ้ได้15ส่วน4นะครับโอเค เลขมันลดลง แล้วมันก็สวยกว่า15ส่วน4คูณอะไรส่วนมันถึงจะกลายเป็นเลขกลมๆแล้วเราก็จะไม่ต้องไปหารยาวนะครับ เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการหารยาว ก็4คูณ25นะครับ15คูณ25ได้เท่าไหร่ นะ5 5 25 5 1เป็น5เป็น75นะ5 2เป็น10 2 5เป็น10 2 1เป็น2โอเคก็จะกลายเป็น375ข้างบนจะเป็น375ข้างล่างจะเป็น100ดังนั้นทศนิยมก็จะเป็น 3.75 คำตอบก็จะเป็น 3.75 นั่นเอง ต่อไปข้อที่6 50.4 หารด้วย 6.3 ก็จะเป็น504ส่วน10หารด้วย63ส่วน10นะก็จะน่าจะต่อด้านล่างเลยเนี่ยข้างๆก็ไม่พออีกแล้ว ก็จะเป็น504ส่วน10คูณกับเศษ10ส่วน63 10ตัด10เนาะเหลือ1 9ใช้แม่9น่าจะได้นะเนี่ย รอดไหมถ้าใช้แม่9
พ่อก็ยอมให้เธอกลับเข้ามาทำงาน เธอก็เพิ่งยอมให้เธอเข้าย่องออกจากบ้านนี้ได้
9 9 4 36 9 5 45
เรื่องที่กู้เดือนแล้วมันแปลกมาก
ได้เอาใช้แม่9ได้9 7 63 9 9 5 45เศษ5ไปประกบกับ4ก็เป็น54 9 6 54หาได้76ได้56พูดผิด56เอาไปหารกับ7เดี๋ยวค่อยมาทำอีกบรรทัดหนึ่ง56ส่วน7นะครับก็ได้8นั่นเอง ข้อนี้ตอบ8นะครับ เลขสวยเลย เป็นจำนวนเต็ม ตัดดีๆนะตัดดีๆนะถ้าไม่ชัวร์ก็ หารยาวเลยนะครับ ใช้แม่9หารยาวเลยนะ9 5 45นะครับเศษ5ชัก4ลงมา9 6 54นะครับเศษ0หารลงตัว นะ หารยาวเลยก็ได้ถ้าหารในใจไม่ได้ก็หารยาว ต่อไปข้อ7นะครับ วิธีทำ 2.626 3ตำแหน่งก็เปลี่ยนเป็น 2,626 หารด้วย 1,000 ส่วนด้วย 1,000 หารด้วย 26 ส่วน 10 ก็เป็น 2626 ส่วน 1,000 คูณด้วย 10 ส่วนด้วย 26 10 ตัดกับ 1,000 ก็ได้ 100 26 1 เป็น 26 26 0 หารไม่ได้ 26 1 เป็น 26 เป็น 101 นะได้ 101 ส่วน 100 นั่นเอง เอ๊ะทำไมมันเขียนไม่ติด
เล่าเรื่องสมัยที่เธออยู่ที่นู่นให้แพทตี้ฟังนะคะ
เอาใหม่
มีแต่เรื่องสนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะคะ คุณแพทเธอบอกว่า
นะ101ส่วน100ก็ทศนิยม2ตำแหน่งเป็น 1.01 นะครับ นั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 1.01 นั่นเอง ข้อ 8 ก็วิธีทำ 25.2 หารด้วย 3.5 ก็เป็น252 หาร 10 นะ หารด้วย 35 ส่วน 10 252 ส่วน 10 คูณกับ 10 ส่วน 35 10 ตัด 10 ได้ 1 ใช้แม่ 7 เหรอ 7 ได้นะ 7 5 35 7 3 21 21 ลบ 25 เหลือ 4 7 6 42 ได้ 36 ส่วน 5 นะครับ ก็หารในใจก็ได้หรือไม่ก็คูณ 2 นะครับ คูณ 2 เพื่อให้มันเป็น 10 นะส่วนมันลงท้ายด้วย 5 5 2 เป็น 10 36 คูณ 2 ก็ได้ 72 ส่วน 10 ตอบก็คือ 7.2 นั่นเอง ข้อนี้ตอบ 7.2 นะครับ เรียบร้อย